นี่ครับกล่องยังโอเคนะครับ เราจะมาแกะดูว่าสินค้ายัง
อืม
ดีอยู่ไหม
อืมอืม
โคมไฟรูปตัวกลมวีโบ
ยู เอฟ โอ บอกไอไฟ ยู เอฟ โอ ไฟ SOLAR CELL อันนี้มันใหญ่กว่าเดิมป่าวะ
เท่าเดิมมั้ง
ฮะ น่าจะซื้อคนคนละร้านนะอ๋อ
เอาคนละร้านเหรอ
เหมือนมันใหญ่กว่าไหม
โอ้ดูไม่ออกอะ
อันนั้นตอนนั้นที่ซื้อมันมีไฟเนี้ยสามสามด้าน อันนี้สี่ด้าน
อ๋อเหรอ
เออ
โอ้ก็ต้องใหญ่กว่าเดิมมั้ง
ผู้หญิงไม่ได้สอน
แต่ว่าเวลาสวม
สอนแต่คนที่อยู่ในไลน์อะ
สวมอันนี้ก็เท่ากันสองสามนิ้ว
ต้องไปดูวันเข้าคลิปเก่าว่าไม่มั่นใจแล้วโอเคสภาพดีนะไม่แตกร้าวนะ
เดี๋ยวต้องเปิด
อือหือ
อีกก่อน
อือหือ
โอ้ยนี่ไงมีสองสี
อือหือสามสีอือหือ
บางทีมันเปิดงานพร้อมกันไงหัวลายลายอย่างเงี้ย
โอเค
เจ้าว่ะ
ตี
รุ่นเดียวกันไหมที่ที่ว่ามาเนี่ย
โอดี้
มัน
น่าจะไม่น่าจะไม่คนละรุ่นแล้วมั้งเนี่ย
คนคนละรุ่นแล้วซื้อคนละร้านแล้วก็ อันนั้นมันมีไฟสามทางอันนี้สี่ทาง
อืมอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อ่าเจ็ดร้อยกว่าบาท
เหรอ
ตอนนั้นมันตอนนั้นมันซื้อในเฟซเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
อันนี้สั่งใน Shopee
เซฟไม่ได้นะเปิดมาก็เซฟไม่ได้
อืม โอเค
โอเค
นี่ถ่ายรูปแล้วหนึ่งตัวนี้สองสองรู้สึกว่าอันนี้จะหลอดไฟสามสีเนาะ
ใช่
โมเดลไหนก็ไม่เขียนบอกนะ
อะ
เนี่ยมีสองโมเดลแปดพัน
อันนี้เหรอ
พันสอง หรือพันหก
อันนี้เหรอ
พันสามรุ่นไหน
เดี๋ยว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 อันนี้
เนี่ย ไอ พี แอล อี ดี
อันนี้น่าจะแปดพัน
แปดพันวัตต์ใช่ไหมตัวนี้แปดพันวัตต์
เอ้ยหมื่นหกพันหกพันหก
โอ้นี่พัน
หมื่นหก
หมื่นหก
เออหมื่นหก
โมเดลนี้ครับตัวท็อปสุดเลยนี่หว่า
ตัวท็อป
โอเคครับเปิดนี่ขอรีโมทตรงนี้หน่อยนี่สี warm
warm
warm นิด
อันนี้มันเหมือนอะไรสักอย่าง อันนี้น่าจะเป็น daylight เนี่ยขาวแบบฟ้าฟ้า
ๆอันนี้ daylight ขาวเออ
นี่ warm
warm อืมโอเคสวยงามนะครับ
อืม โอเค